เราไม่เคยอนุญาตให้เรารู้สึกดีเลย กว่าจะมีความสุขนะบางคนนะ ฉันต้องรวยก่อน ฉันต้องประสบความสำเร็จก่อน ฉันต้องมีคู่ที่ดีก่อน ฉันต้องมีบ้านหลังใหญ่ก่อน ฉันต้องมีทุกอย่างก่อน ฉันถึงจะรู้สึกดี แต่LADYMAYจะบอกว่า ไม่มีทาง no way ที่คุณจะได้สิ่งนั้น โดยที่คุณยังไม่รู้สึกดีตอนนี้ จงตามความรู้สึกดีของคุณ มันจะไม่ทำให้คุณอยู่นอกเส้นทางแน่นอน เพราะการรู้สึกดีคือ feeling God คือความเป็นพระเจ้า คือ feeling แห่งพระเจ้า คุณฟังนะ คุณต้องตื่นนะเลยมันจะบอกว่า พระเจ้าจะให้ความรู้สึกคุณมาทำไม ถ้าคุณคิดว่าพระเจ้า control คุณตลอดเวลา เขาจะให้ความรู้สึกกับคุณมาทำไม ถ้าคุณคิดว่าพระเจ้าควบคุมคุณตลอดเวลา สั่งการคุณตลอดเวลา ไม่จริง ตัวคุณต่างหากที่ control ตัวเอง คุณมีอิสระที่จะรู้สึกดี คุณมีอิสระที่จะไม่รู้สึกดี มันเป็นเพราะตัวคุณ มันเป็นเพราะคุณ แต่นี่คืออุปกรณ์เว้ย ความรู้สึกคืออุปกรณ์ของคุณเว้ย ความรู้สึกคืออุปกรณ์เสริม ที่บอกคุณว่า คุณมาถูกทางแล้ว คุณเข้าใจไหม มันคืออุปกรณ์เสริม มันคือตัวรับสัญญาณที่จูนกับจิตวิญญาณว่า คุณมาถูกทางแล้ว แต่หลายคนก็ปิดกั้นเส้นทางของตัวเองจริงปะปิดกั้นความรู้สึกดีให้กับตัวเอง บางคนยากมากที่จะอนุญาตให้กับตัวเองรู้สึกดี แต่ถ้าคุณ get ข้อนี้ คุณจะ follow ความรู้สึกดีของคุณ follow feel good ของคุณ จงตามความรู้สึกดีของคุณ มันจะไม่ทำให้คุณอยู่นอกเส้นทางแน่นอน มันจะทำให้คุณอยู่ใน on track โอเคป่ะ get ป่ะ จงตามความรู้สึกดีของคุณ นี่คือสิ่งที่ให้พลังคุณ นี่คือสิ่งที่ทำให้คุณไปต่อไปต่อ และตื่นภายใน